สวัสดีครับ ช่วงนี้คลิปหมอจะมีเสียง sound effect เสริมนะครับ เพราะว่า ข้างๆบ้านหมอนี่เป็นป่า โอ้โหจักจั่นร้องกันระงมเลยครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นเสียงธรรมชาตินะครับ ฟังเพราะดีนะครับ มีเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ เมื่อวานนี้มีคุณยายนะครับ มาหาหมอนะครับ ก็อายุแปดสิบสามปีนะครับ อื้อหือคือลงรถแล้วก็มี พี่เลี้ยงนี่ประคองค่อยๆเดินขึ้นมาเลยนะครับ มานั่งก็ถามโอ้ยายเป็นอะไรเนาะถึงมาหาหมอนี่ ยายบอกโอ้โหมันปวดปวดไปทั้งตัวปวดขยับตรงไหนก็ปวดไปหมดนะครับ แล้วยายก็ ตะเวนไปรักษานี่มาจนทั่วแล้ว ตั้งแต่กรุงเทพนะครับ ขึ้นมาโคราช จากโคราชต่อมาถึงอุบลเนี่ยนะครับ หมอก็เลยโอ้โห ยายตะเวนรักษาปานอ่า เรียกว่าเสียงอีสานเปิดคอนเสิร์ตเลยนะ ไหนไหนไหนไปหาหมอมาเยอะๆนี่ได้ยาอะไรมาบ้างนะครับ ยายก็เอา ถุงถุงยานะครับ ใหญ่ๆมาให้ดู หมอก็โอ้โหยาย ยายกินยานี้อิ่มแทนข้าวได้เลยนะ ยายก็บอกนี่นี่แค่ส่วนหนึ่งนะหมอ ที่บ้านยังมีอีกเป็นกระสอบ แต่ที่ที่กินแล้วนี่มันก็ ช่วยระงับอาการปวดได้ชั่วคราว หมดฤทธิ์ยายายก็กลับมาปวดอีกนะครับ หมอก็อ๋อหมอเข้าใจงั้น ก็เลยตรวจดูนะครับ หมอแม่ดู คิดว่า เลือดยายมันลดลดไปเยอะมากนะครับ แล้วหัวใจนี่เต้นถี่มาก หมอก็บอกที่ที่กินยาแล้วมันไม่หาย เพราะว่ายาที่เรากินนี่มันเป็นแค่ยาใช้ในการกดอาการนะครับ กดระบบประสาทกดอาการปวดไว้ แต่ว่า ตัวที่ให้เราเจ็บปวดนี่คือปริมาณเลือดมันลดไปมาก จนเลือดที่จะไปเลี้ยงทั่วตัวนี่มันไม่พอตรงไหนขาดเลือด มันก็เกิดการอักเสบ นะครับ เกิดการเจ็บปวดขึ้น นั้นร่างกายเรานี่เนื่องจากคนแก่นี่ครับ อวัยวะภายในเริ่มอ่อนแอโดยเฉพาะตับนี่กระบวนการหลั่งเอนไซม์ นะครับ กระบวนการย่อยอาหารที่จะมาเลี้ยงร่างกายเอาไปสร้างเลือดต่างๆ มันลดลงนะครับ นั้นเวลาที่เลือดลดลงมากนะครับ การจะให้ ร่างกายสร้างเลือดกลับคืนนี่ มันจะต้องเอาสารอาหารที่ร่างกายดูดซึมได้เลยนะครับ หมอก็บอกอ่าเดี๋ยวหมอให้ยาสมุนไพร ที่จะช่วยสร้างเลือดนี่ไปกินให้ยายกินทุกสามชั่วโมงนะครับหนึ่งช้อนแล้วก็หลังจากนี้นี่ ให้ยายทานอาหารที่มันมีรสเป็นรสขมให้บ่อยขึ้นเป็นต้มเป็นแกงเพราะว่าสารอาหารร่างกายจะดูดซึมเอาไปได้ง่าย จากการต้มการแกง งดอาหารประเภททอดน้ำมันเพราะมันย่อยยากนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้พอแล้วให้ผู้ดูแลนี่คอยบีบ บีบนวดตามแขนตามขานี่เพื่อให้เลือดนี่มันไหลเวียนให้ดีขึ้นแล้วก็ให้ยาสมุนไพรนี่ มันกระจายไปทั่วตัวเร็วขึ้นนะครับ ยายก็ใจชื้นขึ้นนะครับดีใจว่าเออ อ่ามีทางที่จะได้ฟื้นกลับคืนมานะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ คนแก่นี่ร่างกายเวลาป่วยมานี่มันจะฟื้นยากเพราะกระบวนการที่จะย่อยสารอาหารไปสร้างเลือดสร้างภูมิต้านทานนี่มันจะทำได้ยากงั้นอาหารที่จะให้คนป่วยที่อายุมากกินนี่ เน้นไปที่เป็นต้มเป็นแกงนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มสมุนไพรกลุ่มอาหารที่มีรสขมนะครับร่างกายก็จะเอาพวกนี้นี่ไปสร้างเลือด สร้างภูมิต้านทานแล้วก็ร่างกายก็จะฟื้นกลับคืนมาได้ ก็ฝากดูแลนะครับพี่น้องคนแก่นะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทั้งหลายนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ